มาถึงหนังสือเล่มถัดไปนะคะ เป็นผลงานเล่มล่าสุดของเรือใบสองสีค่ะ ซึ่งเล่มนี้นะคะเขาจะพาคุณผู้ชมไปตะลอนลอนดอนแบบประหยัดที่สุด สนุกที่สุด แล้วก็เที่ยวได้หลากหลายสถานที่มากที่สุดค่ะ กับเที่ยวต่างแดนตะลอนลอนดอนค่ะ หนังสือไกด์บุ๊กที่เขาบอกว่าดีที่สุดในขณะนี้ค่ะ
คุณเคยจินตนาการถึงสิ่งเหล่านี้บ้างไหมคะ สะพานทาวเวอร์บริดจ์ หอบิ๊กเบน สะพานมิเลเนียม ลอนดอนอาย หรือแม้แต่สโตนเฮนจ์ ถ้าคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่ใฝ่ฝันอยากจะไปเยือนกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ไกด์บุ๊กเล่มนี้มีคำตอบดีๆมาฝากค่ะ ตะลอนลอนดอน ผลงานเล่มล่าสุดของเรือใบสองสี สองสาวนักเดินทางที่มีผลงานคู่มือนักท่องเที่ยวในรอบรู้เที่ยวต่างแดน มาแล้วหลายเล่ม เล่มนี้ขออาสาพาคุณบินลัดฟ้ามาตะลุยเมืองผู้ดีค่ะ คุณจะได้พบกับรายละเอียดการท่องเที่ยวที่ครบครัน ทั้งการเตรียมตัวก่อนการเดินทาง ที่พัก อาหารการกิน สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ล้วนมีอารมณ์แห่งความสุขสอดแทรกอยู่เสมอ คุณจะรู้จักลอนดอนมากขึ้น และยังมีเทคนิคในการใช้ชีวิตในลอนดอน แบบถูกที่สุด ประหยัดที่สุด แต่เต็มไปด้วยความสุขที่สุด เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ฝากคุณผู้อ่านด้วยค่ะ เที่ยวลอนดอนไม่ยากและไม่แพงอย่างที่คิด หยิบเล่มนี้ขึ้นมาอ่านแล้วคุณจะรู้ว่าการไปเปิดโลกกว้างอย่างต่างแดน มีความสนุกสนาน ตื่นเต้น เร้าใจ และท้าทายรอคุณอยู่เสมอ นี่แหละความคุ้มค่าที่คุณต้องรีบสัมผัสล่ะค่ะ